สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้บท limit ได้หมดเปิ๊บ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 โอเค ได้เดี๋ยวนะ Ripper เราเพิ่งเล่นมานี่วะ <laughs> Ripper เพิ่งเล่นมา Ripper วันนี้เล่นอะไรดี Ripper วันไม่ใช่ Ripper โทเอ่อไพโลฮะไพโลเล่นอะไรดี อืมส่วนใหญ่นี่เราเล่นกันบ่อยแล้วนะคาถาไฟดาบไฟคาถาหนามฮะ ก็จะมีอะไรนะ Rainbow ใช่ปะ Rainbow นี่เราเคยเล่นอย่างวะ อืมผมจำได้ว่าผมเล่นไปแล้วสองตัวนี้เดี๋ยว แป๊บหนึ่งมันต้องเปิดตัวตรงนี้ Rainbow เอ้ยยัง ตัวนี้กูเบิร์ดลุงยังไม่ได้ทำนะฮะไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเล่นกูเบิร์ดลุงกันดีกว่า ใช่ไหม ใช่ปะอ่ะเดี๋ยวผมหาของรวมๆของ <laughs> Rainbow เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาบไม้กับถุงมือมันมาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้วอืมแล้วซื้อมาซะซื้อมาทำไมก็ไม่รู้อ่ะส่วนอาวุธนะฮะเดี๋ยวผมอยากจะลองของแปลกๆดูสักหน่อยมันมีอะไรแปลกๆบ้างอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็มีฐานด้วยหนึ่งอัน ไอ้กระเป๋านี่มันเป็นกระเป๋าสุ่มกาชาได้แต่กาชาได้มันจะกาชาได้แต่ลูกไฟนะฮะลูกไฟอ่ะมันถูกยักไว้บาทหนึ่งส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะแบบ อืมออกมาเป็นไอเทมที่ราคาเท่ากันใช่ไหม ใช่ใช่แต่วันนี้ฮะเราจะเล่นกูเบิร์ดเพราะฉะนั้น steel กูเบิร์ดต้องมาก่อนฮะไปกันต่อครับ กูเบิร์ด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 ลุงฮะกูเบิร์ดลุงส่วนกระทะนี่ไม่ได้แปลว่าเราจะเล่นกระทะตลอดนะเออแต่เรามีถุงมือแน่ๆอยู่แล้วฮะเก็บถุงมือไว้ก่อนแล้วก็การจะเล่นกูเบิร์ดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีอาวุธอ่ะหนึ่งชิ้นนะฮะหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับหนึ่งชิ้นก็แบบยังหรูแล้วหรูมากแล้วนะฮะหรูมากแล้วอาตี้ ตีหน่อยตีตีไม่เข้าด้วยตีไม่เข้า Empower ขึ้นหนึ่ง regen ขึ้นสองฮะอาตี้ นี่เราก็ยังมี regen เราเปิดขวดมาฮะลอตตี้เรียบร้อย กระทะมันไม่แม่นอะแล้วเรามีตาหมาป่าตาหมาป่านี่เราเล่นไปวันก่อนเนาะเอาอันนี้มาก่อนแล้วกันหยิบอันนี้มาหนึ่งนี่มาสองเอาฐานมาล็อกอันนี้ไว้ก่อนฮะเดี๋ยวมันจะเอาไปรวมกันซะก่อนอ่ะหยิบข้อช่องมา <laughs> หยิบข้องมาสั้นหยิบช่องมาฮะแล้วก็มีเวสโซนอีกหนึ่งอันอ่ะหยิบมาก่อน อันนี้มากล้วยมาฮะเอาช่องมาเวสโซนตัวนี้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะเล่นไอ้เจ้าตัวนี้ เล่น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 คาตานะครับคาตานะก็ถือว่าโอเคนะหยิบอันนี้มาอีกหนึ่งอันรวมนี่อีกหนึ่งไปกันต่อฮะเออเล่นเล่นเล่นหอยทากอีกแล้ว <laughs> เล่นหอยทากอีกแล้วการจะเล่นกูเบิร์ดลุงเนี่ยผมจำเป็นจะต้องหาอะไรก็ตามที่มัน trigger ได้เร็วมากๆก่อนนะฮะจะเล่นสาย stun เลยไหมล่ะเออจะได้แบบว่าพอ stun ทีนึงมันได้แบบตีพุบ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 อะไรเงี้ยผมว่าน่าสนใจนะ น่าสนใจนะน่าสนใจแต่ ของที่ใช้ stun ก็ต้องดู wave ที่สี่อีกแล้วว่ามันจะออกมาหรือเปล่านะฮะเอาตี้กระทะเราค่าความแม่นยำอยู่ที่เจ็ดสิบฮะโดนปิดตาไปแล้วสามหน่วย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเค ดีมียาอยู่สองขวดฮะ ยามีอยู่สองขวดแล้วกูเบิดมาแล้วครับหนึ่งตัวฮะหนึ่งตัว reload หนึ่งทีมีอันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะหยิบมา หยิบมาหยิบมา หยิบมา <laughs> เวสโซนมามาอีกมาอีกอ่านี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้วางไว้นี่อ่าโอเค โอเคเอาหอยทากวางนี้หนึ่งตัวนี้สองตัว สามตัวสี่ตัว อืม อ๋อวางไปก่อนฮะ reload หนึ่งที มีถ่าน มีถ่านเดี๋ยวผมจุดไฟก่อนจุดไฟ จุดไฟโอเคจุดไฟฮะจุดไฟจุดถ่านจุดถ่านโอเคไปกันต่อฮะ เดี๋ยวผมต้องปลดล็อกตัวนี้ใช่ไหมใช่สตีลกูเบิร์ตต้องมาก่อนนะฮะ มาก่อนมาก่อนอาตี้ค่อยเคาะอะค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะเดี๋ยวหอยทากเราก็วิ่งแล้วก็ฮิวแล้วฮะหอยทากเราฮิวสี่สิบหน่วยไม่ได้เล่นนานแล้วนะ จริงๆฮะเราไม่ได้ซื้อหอยทากนานแล้วนะครับตั้งแต่เล่นโกงมาเนี่ย ตี้โอ้ยฮิวแรงจัดเลย ฮิวแรงมากฮะเอาตี้ตีไปก่อนตีไปก่อน อืมโอเค เรียบร้อย แล้วก็มีอิสลามไทม์เอ้ยนี่นี่ของดีฮะเฮ้ยเดี๋ยวดี กล่องของขวัญมา wave ที่สี่ฮะ wave ที่สี่ wave ที่สี่เอาไงดี มี wave ที่สี่ออกมาฮะ wave ที่สี่อ่ะเดี๋ยวผมซื้อของก่อนนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะเอาละสิได้กล่องของขวัญมาฮะได้กล่องของขวัญมาเราจะเล่นอะไร เราจะเล่นสุ่มร้อยฮะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ wave หน้าต่อไปเนี่ยผมจะไม่ reroll อีกแล้ว เออแต่แต่อนุโลมให้ซื้อได้ไหมอะ <laughs> อนุโลมให้ซื้อของใน shop หรือเปล่าเออเอาเป็นว่าผมไม่ซื้อของใน shop เลยผมขายอย่างเดียว ผมไม่ซื้อของใน shop โอเคไหม แล้วเราจะไปได้สุดทางแค่ไหนฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปได้สุดทางแค่ไหนเราจะได้กูเบิร์ดลุงไหมก็ นะ ไป ได้มง <laughs> ได้มงมาได้มงได้อันนี้มาปั๊บหนึ่งแล้วก็อ่าจัดของจัดของหนึ่งและสอง <laughs> สองสองครับตรงนี้แล้วก็มี ตาเลือดอ่าตาเลือดมาตาเลือดมาอันนี้วางไว้ตรงนี้มีหอยนี่หนึ่งตัวมีแตร แตรไม่เอาฮะขายทิ้งไปแล้วก็มีถุงมือเอาถุงมือมันมีแล้วหนึ่งอันอันนี้ไม่ซื้อนะฮะไม่ซื้อแล้วมีพริกมาเม็ดหนึ่งอันนี้อ่ะนี้วางไว้ตรงนี้ lucky clover ครับมา ไปกันต่อฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วเรามี mana ไหมเนี่ย เอามงกุฎมาเนี่ย มงมงมงมามงมา เอาปึ๊บ อืม เฮ้ย ได้เกราะมา ได้เกราะมา เราเปิดได้อยู่ฮะ เราเปิด เราได้เกราะมาจากอะไรเนี่ย ฮะ เราได้เกราะมาจากอะไร <laughs> เฮ้ย มันเปิดขวดได้ยังไง มันเปิดขวดไปแล้วด้วยฮะ เราเกราะมาจากไหนเนี่ย เกราะ เกราะมาจากตัวนี้เหรอ ตัวนี้ต้องเด้งกี่ทีอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม ประมาณสามครั้งนะ เราถึงจะเปิดขวดนี้ได้นะ อืม โอเค ออกมาอีกฮะ ได้โซ่แส้ <laughs> โซ่แส้กับขวาน อืม เอาไงดี ยังไม่เอาฮะ ขายไปก่อน ขายไปก่อน แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ ชุดเกราะ ชุดเกราะไม่เอา ขายไปก่อนฮะ ส่วนอันนี้ เดี๋ยว deck card ไม่เอา แล้วก็ยาเร่งฮะ เอ้ย ไม่ใช่ แร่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  อันนี้หนึ่งสี แล้วก็ เวสโซน เวสโซน อันนี้ผมไม่ซื้อนะ ผมไม่ซื้อ ผมไม่ซื้อ ไม่ซื้อครับ เราไม่ซื้อ เราไม่ซื้อ ส่วนตัวนี้ถ้าสมมุติผมรวมเป็นกูเบิร์ดเนี่ย ผมจะยังไม่มีช่องนะฮะ ยังไม่มีช่อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอนุโลมไปก่อนแล้วกัน โอเค ไปกันต่อฮะ มีตังค์อยู่สิบหกบาท ผมจะไม่สุ่มไม่ซื้อนะฮะ ผมจะขายอย่างเดียว ขายอย่างเดียวฮะ วันนี้เรียกอะไร Random Master ใช่ไหมอ่ะ วันนี้ดวงผมหรือดวงใครจะไปก่อนกันนะฮะ ตี้ ตี้กูเบิร์ดผมก็เด้งดีนะ ไอ้นี่ก็เด้งกี่วิเนี่ย เฮ้ย สองวิกว่าเนี่ยมาแทนดาบได้เลยนะ เกราะมีอยู่ เดี๋ยวเอาเอาดาบ เอาดาบขึ้นไปฮะ ดาบขึ้นไป เอาตี้ Empower ฝ่ายตรงข้ามขึ้น สิบสี่ หน่วยแล้ว มาจากไหนเนี่ย มาจากไอโทเทมเหรอ อ๋อ จาก จากลิ้นนะ ลิ้นมันเสริมให้ ลิ้นมันเสริมให้ แต่ของเราล่ะ ของเราล่ะ เฮ้ย มีโล่ขึ้นมาเรื่อยๆฮะ เราตี้ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยมา ออกมาอีก โห มัน มันเด้งออกมาแรงยังวะ แรงเกิน มี มีหมา มีกูเบิร์ดพิษอ่ามีกูเบิร์ดพิษออกมา <laughs> เดี๋ยว มีกูเบิร์ดพิษออกมาเหรอ เอ่อ ไม่เอา กูเบิร์ดพิษไม่เอาฮะ ไม่เอา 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 เพราะว่าอะไร ถ้าสมมุติผมรวมกูเบิร์ดพิษเนี่ย ไอ้พิษ พิษ ถ้ารวมกูเบิร์ดพิษนะฮะ มันจะกลายเป็นตัวนี้นะ ริปเปอร์ นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ กูเบิร์ดลุงสี่ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะฮะ ขอย้ำนะครับ ไม่เหมือนกันนะ กูเบิร์ดลุงตัวนี้จะทำ จะสร้างอะไร จะสร้างสามพิษขึ้นมาในทุกๆสิบ ทุกๆเก้า trigger นะฮะ เก้า trigger จะสร้างพิษมาสามหน่วย แต่ถ้าเป็นของไอ้ไพโรเมนเซอร์ กูเบิร์ดตัวนี้จะสร้าง heat ออกมาสี่หน่วยแทนนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันนะ เราแทนกันไม่ได้ครับ ขายทิ้งไป นี่ขายไป น้องหมาก็อยากได้นะ น้องหมา น้องหมาก็อยากได้ครับ แต่อันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วกัน เอาอันนี้ขึ้นมา หนึ่งปั๊บ สองปั๊บ อ่า แล้วก็ customer card ครับ ขายทิ้งไป ส่วนแร่พวกนี้ อืม เดี๋ยวนี้รวม อย่า อย่า อย่าเพิ่งรวม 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 เอ้า แล้วเรามีโล่สองอันขายทิ้งไปฮะ น้องหมาตัวนี้ต้องใช้ไหม อ่า ใช้ก่อนแล้วกัน ใช้ก่อน อันนี้วางไว้ไม่ได้ฮะ มันต้องรวมของก่อนนะ อ่ะ รวมของก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ ดาววางไว้นี่ฮะ แล้วก็นกฟินิกซ์ครับ นกฟินิกซ์เก็บไว้ก่อน อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ ไม่สุ่มครับ ไม่สุ่ม ไม่สุ่ม ฝ่ายตรงข้ามมามีธนู มีธนู มีไอ้กรงเล็บกรงเล็บกรงเล็บ กรงเล็บบูบลีน เอ้ย นี่เกราะเรามีเยอะอยู่ ร้อยกว่าฮะ ร้อยกว่า damage เราน่ารักมากฮะ น่ารักมาก อยากได้อาวุธเมื่อกี้ผมก็ขายโซ่ทรงโซ่แส้ไปแล้วใช่ไหม ใช่ แต่มันใช้ได้นะโซ่แส้ ใช้ได้ ใช้ได้ อ่ะ โอเค คิงกูเบิร์ดมา คอสเบดมา คิงมาฮะ คิงมา แส้มา เฮ้ย เดี๋ยวนะ คิงมาฮะ เอาไงดี เราจะเล่นกูเบิร์ดลุงอยู่ไหม คือเรามีคิงอะ เรามีคิงฮะ คิง แล้วก็มีอันนี้ไม่เอาแล้วกันฮะ คอสเบด คอสเบดผมต้องวางท่าหนึ่งอะ ท่าหนึ่ง คือจะวางท่าไหนก็ได้ ท่านี้ก็ได้ ท่านี้ก็ได้ อืม แล้วถ้าโซ่ ไอ้ถ้าแส้อะ แส้มันวางปั๊บแล้วมันเกะกะเลยนะ แส้ แส้เกะกะเลยนะ ผมขายไปฮะ นกฟินิกซ์ นกฟินิกซ์ เอ้ย วางได้นี่หว่า วางได้ วางได้ อืม โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ประเด็นคืองี้ฮะ ต้องขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้อุตส่าห์ลั่นปากไปแล้วว่าผมจะไม่ซื้อของนะ แต่ประเด็นคือผมจำเป็นจะต้องเลือกของพวกนี้นะ เลือกของครับ เลือกของประจำอาชีพของเรานั่นเองนะฮะ อันนี้ต้องขออรุ่มอร่วยต้องขออภัยด้วยนะฮะ แต่ผมจะหยิบของที่เล่นง่ายที่สุดมาอย่างเช่นตัวนี้ฮะ Burning Banner ฮะ ส่วนนอกนั้นตามที่ตกลงกันไว้ครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับเป็นธนูหนามแล้วก็หอก หอกพิษ หอกพิษ แต่เมื่อกี้ยงยาอะไรผมขายทิ้งหมดแล้วนะฮะ ขายทิ้งหมดแล้ว damage เท่าไหร่ โอ้ยมีบวก ฝ่ายตรงข้ามมี heal ด้วย มี heal ด้วย โอ้ยก็แรงอยู่ แรงอยู่นะ แรงอยู่ แรงอยู่ ปึ๊บ โอ้โห มา ดาบลุง ดาบลุงเลย ดาบลุงเลยเหรอ อะ โซแซนี่มาสองรอบแล้ว ไอ้นี่ก็มาอีก อ่ะ นี่ขาย ขายหมด อันนี้วางไว้นี่ ขายนี่ไป น้องหมู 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 เขาบอกว่า น้องหมูตัวเนี้ย หมู ลักกี้ ลักกี้ปิกกี้นะฮะ เขาบอกว่าเขาจะมีโอกาส โอกาสในการเพิ่ม เพิ่มพลังพิเศษ งี้ดีกว่า เพิ่มพลังพิเศษครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ซึ่งอะไรบางอย่างนะ บางอย่าง ดาบลุงนี่ถ้าสมมุติไม่มีของที่มาอยู่ใกล้ๆมันนี่เล่นยากนะ เพราะฉะนั้นผมขายทิ้งไป นี่ขายไป ขายไป ครุยขายไป นี่ขายไป เดี๋ยวหมูผมเก็บไว้ก่อนนะ หมูเก็บไว้ก่อน อันนี้ มันบอกมีโอกาส มีโอกาสนะ มีโอกาสไอเทม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไอเทม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันจะบวกโอกาส โอกาสใดๆก็ตามนะ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นคอน stun เนี่ยเขาบอกมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการ stun ได้นะฮะ ไอตัวเนี้ยมันก็จะบวกไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหมูหนึ่งตัว ต่อหมูหนึ่งตัวนะ ก็บวกไป บวกเข้าไปมันก็เลยจะกลายเป็นว่า มันจะมีโอกาสที่จะ stun เพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เป็น สี่สิบห้า นะฮะ สี่สิบห้า มันเป็นอย่างนั้น เออ มันเป็นอย่างนั้นฮะ อ่ะ โอเค ของมาอีกฮะ ขายไป ขายไป กูเบิดลุง ลุงตัวนี้ลุงของใคร ลุงของ ลุงของใครให้ดูดเลือด ลุงของใครให้ปิดตา ลุงของใครนายชื่ออะไร เดสแมนคริชเชอร์ อืม ของเบอร์เซอร์เกอร์ฮะ ลุงตัวนี้ของเบอร์เซอร์เกอร์นะครับ ลุงตัวนี้ของเบอร์เซอร์เกอร์ใช้ไหม อันอื่นขายไปก่อน อันอื่นขายไปก่อน อันนี้วางไว้ตรงนี้ เออ ลุงขาย เอ้ย ดูแดง แดง อันนี้ขายไปก่อน ขายไปก่อน เซอร์แซนครับ ขายไป แล้วก็ยาพิษขายไปฮะ เล่นไหม มา ถ้าสมมติเล่นเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ กูเบิดลุงตัวแรกมาแล้วครับ มาแล้ว <laughs> แต่เป็นเป็นของเบอร์เซอร์เกอร์นะ ตัวเนี้ย ของเบอร์เซอร์เกอร์ครับ ให้ดูดเลือดสองหน่วย ให้โล่ยี่สิบฮะ ปิดตาสองหน่วย แล้วก็เพิ่ม damage ให้สี่หน่วยด้วยนะฮะ สี่หน่วยด้วย ไอ้นี่ผมก็เปิด เปิดอมตะด้วย เฮ้ย มัน มันผิดแผนป่ะเนี่ย มันผิดแผน เอาหือ มาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้วเห็ดพิษ อันนี้ขายไป อันนี้ขายไป มีธนูพิษอันนึง เออ มีอะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ผมอยากได้ถุงมืออ่ะ ให้ได้ไหม <laughs> ให้ได้ไหมอ่ะ อยากได้ถุงมืออ่ะ <laughs> อยากได้ถุงมือ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมจัดของอีกแป๊บหนึ่งเลย กูเบิร์ดนี่ผมขายทิ้งไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ไม่ซื้อของนะ ไม่ซื้อของนะ ไม่ซื้อของครับ ปึ๊บ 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 อ่ะ อย่างน้อยๆเราก็มี save file นะ สองเม็ด สองเม็ด stamina เราไม่พอใช้ฮะ ทั้งๆที่แบบว่ามีดาบแค่นี้เองนะ <laughs> มีของแค่นี้เองอะอาร์ตี้ ตอนนี้ damage เท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสิบ กว่าฮะ สามสิบ เปิดอมตะขึ้นมา เราตี damage น่ารักมากครับ <laughs> กูเบิร์ดลุงก็ไม่ใช่ด้วย <laughs> โอ้โห โดนปิดตาไป ยี่สิบสาม หน่วยฮะ ได้ buff เยอะดีนะ ถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วมีกูเบิร์ดตัวนี้อีกตัวหนึ่งมีทอส อืม แอบเสียดายนะ ที่ลุงของมันไม่ได้เล่นฮะ แล้วก็คาตานะฮะ ตอนแรกผมจะซื้อคาตานะใช้นะ อืม แต่อดทนหน่อยแล้วกันนะ อดทนนิดนึง <laughs> อันนี้ออกมาอีก อ่ะ แล้วก็มีทอส ทอสหนึ่งอันขายไป เม่นขายไป ของอะไรที่มันไม่ได้ใช้ขายไป อันนี้ใส่โล่ไปฮะ ถ่านขายไป อันนี้ขายไปฮะ ดับลุงขายไป ไฟ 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 อันนี้มันจะรวมได้อันนึงอ่ะ ผมอยากรวมคาตานะนะ อยากรวมคาตานะครับ ผมคิดว่ามันก็น่าจะแรงดีอะ น่าจะแรงดี แต่ผมอยากได้ดาบไฟมากกว่าแล้วฮะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ครับ ตอนนี้แต่ไอ้ฟินิกซ์นี่รู้สึกว่าจะไม่ work แล้วฮะ ไม่ work แล้ว แต่ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วกัน เผื่อแบบว่ามันมีอะไรที่ดีกว่าไง อ่า อันนี้วางไว้ตรงนี้ เอาพิษวางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ wave ที่สิบสองครับ ฝ่ายตรงข้ามเล่นคอนสตัน <laughs> พี่แกแบบว่าขายของหาหามีดเลย รู้รู้เลยอ่ะ รู้เลยว่าเขาขายของขายมีดนะ ไม่ใช่ขายของซื้อมีดนะฮะ อืม โอเค อมตะด้วยเราอะอมตะด้วยนกฟินิกซ์ก็ยังทำงานได้ดีฮะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ขายไปมีมังกรพิษตัวหนึ่ง มังกรพิษอ่ะน่ารักอ่ะน้องเราอ่ะ วางไว้ตรงนี้ไหม แต่ฟินิกซ์มันแรงกว่ามาฟินิกซ์ damage ยี่สิบหน่วย <laughs> แรงกว่าเยอะ rapier rapier ขายไปฮะ อันนี้ไม่เอาฮะ นี่ไง ตานี้ไง stun ชัวร์ฮะ stun ชัวร์อันนี้ขายทิ้ง อันนี้ขายทิ้ง เม็ดนี้ครับ เม็ดนี้เร่งความเร็ว โอเค เม็ดนี้เร่งความเร็วนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ฮะ ถุงมือ แล้วพิษอะไรเยอะแยะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม และอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ เม็ดนี้สี่ฮะ แล้วก็กูเบิร์ดพลิกอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวฮะ ขายไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ แล้วก็คาตานะ เอาไงดี ยาวอ่ะเราอ่ะ คาตานะมันยาวมาก <laughs> ดู มันยาวทะลุออกมาเลยอ่ะ ยาวทะลุมามันใช้กี่ช่องเนี่ย สี่ช่อง สี่ช่องมันมันดูวาง โอ้โห หลุด หลุดเลยอ่ะ วางยาวมากฮะ อันนี้ผมหา หา waystone อีกสักก้อนหนึ่งนะเนี่ย ผมจะได้ดาบไฟนะฮะ เวส waystone อีกก้อนเดียว โอเค ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีขวานนะ แล้วกำลังจะ craft ชุดอีกตัวหนึ่งฮะ เรามี เรามีโล่มาร้อยหนึ่งจากไหนก็ไม่รู้ฮะ เอาตี ตี regen สิบสองหน่วยขึ้นสิบห้าหน่วยฮะ อุ้ย กูเปิดลุงเล่นสบายอันเนี้ย สบายจัดเลย อ่ะ เปิดอมตะด้วยฮะ เอาตี ฝ่ายตรงข้ามโดน โดนตาบอดนี่ก็หนาวแล้วฮะ โดนตาบอดนี่ก็แบบ โอ้โห สุดจัด เออ อ่ะ อุ้ย อันนี้เอามาแล้ว เอามาแล้ว หมอนข้างฮะ หมอนข้างออกมา เม็ดนี้เดี๋ยวรอรวมกัน อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ หนึ่งและสองครับ ขายนี้ไป โล่ ขายไป อันนี้ขายไป หนึ่ง สอง สาม ฮะ ดาบน้ำแข็ง ขายไป อันนี้ <laughs> ดาบไฟขาย หมูขาย อืม ขาย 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 เฮ้ย มีหนู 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 มีหนูฮะ มีหนูเอาไงดี มีหนู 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 เออ มีหนู มีหนูฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง ครับ อันนี้เราก็จะอวยหนูกันนะฮะ อวยหนู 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 อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง และสอง มันต้องวาง วางที่อื่นได้สิใช่ไหม น้องหมาขายทิ้ง อันนี้ขายไปฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็เม็ด เม็ดนี้อีกหนึ่งเม็ด อ้าว โอเค ข้าลุยครับ ขายไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง และสองครับ บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ อ่ะ ช่างมัน ช่างมันเม็ดนี้ เม็ดนี้ต้องไปรวมกันที่ไหน เอ่อไปหาที่รวมกันสักที่หนึ่งฮะแล้วไปกันต่อครับ <laughs> กูคิ้วคิ้วอยู่ตรงนี้ ไฟตรงข้ามอะกำลังคราฟชุดแล้วก็มีคอสเบดด้วยครับแล้วก็มีนี่มีมีอลาดิน มีตะเกียงอลาดินด้วยฮะก็ น่าจะปลุกเสกได้ปะ ได้ไหมก็เกือบได้นะผมว่าได้แน่เลยเหลือค่ารักค่าหกค่าแปดโอเคเขาปลุกเสกไปแล้วฮะเรา <laughs> เรียบร้อยฮะเราตีตีหมดเลยแล้วก็มีมันโอ้โหของมันมีเยอะแยะมากมาย จักได้นะ เอาไงดีเรา เอาไงดีเอาไงดีอันนี้ไหม นกฟินิก นกฟินิกอืมอันนี้วางไว้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมขายไปทีละชิ้นก่อนแล้วกันนะฮะ ขายไปทีละชิ้นก่อนแล้วก็ golem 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 อืม golem หมวกกันน็อก คาตานะแส้ แส้นี้คงไม่ไหวฮะคงไม่ไหวเออ เอาไงดีเดี๋ยวผมขอจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะเวฟที่สิบห้าครับดูมันลกๆไงก็ไม่รู้ฮะ ลกเนาะ ตอนนี้โอเค regen มา ทำงานได้ไหมเนี่ยทำงานได้ปะสามวิกว่าสามวิกว่าโอเคตอนนี้มีเกราะมาฮะ golem ผม stun ได้สองทีอ่ะ นี่แน่ครีด้วยครีด้วยฮะได้ golem ออกมาแล้วได้อะไรได้กูเบิร์ดลุงตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยอีกตัวหนึ่งเป็นของ berserker อีกแล้วตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันเลยแล้วพลิกอีกตัวหนึ่งมันจะวางยังไงวะเนี่ย มันวางได้ปะวางแบบนี้ได้ไหม วาง <laughs> มันก็จะเถื่อนไปหน่อยปะเอ้ยกูเบิร์ดสองตัวจะวางยังไงวะเนี่ย <laughs> อันนี้ขายไปฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้ ขายไป เอ่อ ยังไงดี ยังไงดีโล่ผมไม่เอาแล้วแล้วกันนะ <laughs> ไม่ ไม่เอาแล้วมันวางไม่ได้ฮะวางกูเบิร์ดไม่ได้หมวกกันน็อกอีกอันนึงอ่ะวางไว้ตรงนี้พี่จะสตันไปให้ถึงที่สุดฮะนี้วางไว้แล้วก็อันนี้ขายไปมีมังกรตัวหนึ่งอันนี้ขายไป แล้วก็ไอ้นี่ยังไงเดี๋ยวผมจัดของใหม่ดีกว่าฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะเบิร์ดลุงสองตัว ไหวปะเนี่ยไหวแหละไหวเหอะ <laughs> ไหวปะไหวปะคือถ้าสมมุติกูเบิร์ดตัวนี้เด้งมาตัวเล็กๆนี่เขาเด้งหมดเลยนะฮะก็อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เกราะเกราะ ตีไปก่อน ตีไปก่อนโอ้โหปิดตาสามสิบกว่าสามสิบกว่าพี่ไม่ต้องลืมหูลืมตากันแล้วเนี่ยคาตานะผม damage เจ็ดสิบแปดฮะคอสเบสเจ็ดสิบฮะแล้วก็ golem อีกสี่สิบสามนะ golem นี่ตอนนี้ cooldown อีก หนึ่งจุดห้า นะฮะ หนึ่งจุดห้า cri อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ล่ะ cri ไหมไม่ cri นะ ไม่ cri แต่ก็เล่นได้ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็มีโล่มามี มีมีดมีแส้อาขายขายขายฮะ ขายน้องหมาขาย Corrupted Crystal ฮะ Corrupted Crystal นี่วางไว้ตรงนี้ครับหนึ่งและสองฮะอันนี้หอกทิ้งไปขายไปฮะอันนี้ วางไว้ ตรงนี้ <laughs> <laughs> ขายเม็ดนี้ล่ะ เม็ดนี้วางไว้นี่ฮะ อืม อันนี้นี้วางไว้ตรงนี้ โอเค เม็ดเนี้ย หนู เฮ้ย ได้หนูอีกตัวนึง เรายังจะเป็นอมตะอยู่ไหมใน wave ที่สิบแปดแล้วฮะ wave ที่สิบแปด ส่วนตัวนี้วางไว้ข้างนอกแล้วกัน แล้วก็ golem ตัวนี้มันต้องใช้ regen ใช้ regen นะฮะ ใช้ regen แต่ถ้าไม่มี regen เราจะทำยังไง ไม่มีเราก็ขายทิ้งไป ขาย ขาย ขายทิ้ง ขายทิ้งไปเลยฮะ ขายทิ้งไปเลย แล้วก็เอากูบิงครับวางไว้นี่ตัวหนึ่งอ่า ได้อยู่ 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 ส่วนตัวนี้ไม่ต้องสตาร์ทมันนะมั้ง อ่านี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน หนึ่งและสองครับ รวมหนูอีกตัวหนึ่งฮะ แล้วก็ กูเบิร์ดตัวหนึ่ง อันนี้ขายไป เอาบลูเบอรี่ฮะ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ช่วยๆกันไปฮะ เม็ดนี้ วางตรงไหนไม่ได้แล้วนะ เม็ดนี้อีก ใช่ไหม ใช่ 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 อันนี้ขายไป อันนี้ พอแล้วฮะ ไปกันต่อครับ หมวกกันน็อกสองอันผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ <laughs> กัน stun ได้เยอะมากแล้วนะ กัน stun ด้วย cri ด้วยฮะ ไปตรงข้ามมีเกราะอยู่สี่ร้อยกว่าอะ เราตี ตี เฮ้ย เกราะเราก็ขึ้นเยอะอยู่ เยอะอยู่ฮะ เฮ้ย บวกเลือดบวกอะไรฮะ เฮ้ย สนุกนะเนี่ย <laughs> สนุกนะเนี่ย แล้วกูเบิร์ดของใครก็ไม่รู้หลงมา เอาตีเกราะมีสามร้อยแล้ว สามร้อยสิบแปด สามร้อยสาม เราแต่เราติด ติดน้ำแข็งนะ ติดน้ำแข็งอะ สามสิบแปดแล้วครับ แต่ฝั่งตรงข้ามโดนปิดตา เราเปิดอมตะได้อยู่ เอาตี ตี โอเค damage เท่าไหร่เนี่ยเราอะ ร้อยสี่สิบเก้า คอสเบส เก้าสิบเจ็ด เอ้ย เก้าสิบ เก้าสิบสอง อันนี้ ร้อยสี่สิบเก้า ฮะ โล่นี้ลดไม่ลงเลยนะครับ ลดไม่ลงเลย ส่วน stamina พอฮะ เหลือๆเลย เหลือๆเลยฮะ เหลือๆเลย แล้วก็ของออกมาอีกแล้วฮะ มาเอานี้วางนี้วางนี้ครับ นี้วางนี้ ชุดเกราะครับ ขายไป อันนี้วางต้องวางท่านี้ใช่ไหมเราอะต้องวางท่านี้ อันนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ลดการใช้ stamina นะฮะ หมาวางไว้ตรงนี้ อันนี้ขายไป คาตานะขายไป อันนี้ขายไป ขายไป ขายไป อันนี้ มันต้องวางตรงนี้เลยนะเนี่ย ถึงจะดีฮะ ถึงจะดีหรือเกราะวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ หรือจะวางไว้ตรงไหนดี ตรงไหนถึงจะเหมาะ ตรงนี้เหมาะ <laughs> เหมาะนะ แต่มันเกะกะดีไหม ไม่ต้องเอามาแล้วฮะ ขายไปไปหนึ่ง สอง สาม สี่ฮะ ขายระเบิดระเบ้อ เอาขายเข้าไป เอ้ย จะว่าไปช่องมันเหลือนี่หว่า <laughs> ช่องมันเหลือนี่ เออ ไม่ได้ดูเลยฮะ เหลืออีก เหลืออีกไหม อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ ขายนี้ไปแล้ว เอ้า เดี๋ยว ค้างข้างบน ตกใจหมดฮะ ขาย ขาย ไปกันต่อครับ wave ที่สิบแปดนะ ฝ่ายตรงข้ามก็มีลุงเหมือนกัน เขาเป็นลุงของ ranger ฮะ แต่เรามีสองลุงนะ อ่า เรามีสองลุงครับ ฝ่ายตรงข้ามมีลุงหนึ่ง แล้วเขาเล่นสาย stun นะ stun stun ตัวนี้ ตัวนี้ แต่เราก็ stun ได้เหมือนกันนะครับ stun ได้เหมือนกัน เกราะเรามีอยู่สี่ร้อย ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาห้าสิบห้าเหมือนกันนะ แต่เรามีเจาะเกราะครับ นี่เม็ดฟ้าเม็ดนี้ฮะ เจาะเกราะ อ่ะ ตีไปฮะ เกราะเรามีหกร้อยละ หกร้อย ฝ่ายตรงข้ามขึ้นร้อยยี่ แต่เขาตีไม่โดนต่างคนต่างปิดตาฮะ ของ <laughs> ต่างคนต่างปิดตา แล้วแล้วเขาโดนอะไรอ่ะ เราก็โดนปิดตาฮะเราเราตีโดนไหมเนี่ยศูนย์เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ศูนย์เหมือนกัน ต่างคนต่างตีไม่โดนอ้าวชิบหาย <laughs> เล่นกันยังไงคราวนี้ อ่าเล่นกันยังไง เราจะนับเวลาตอนนี้สามสิบสี่วิแล้วฮะ ของเรามีโล่เป็นพันนะ ฝ่ายตรงข้ามมีโล่อยู่นิดหน่อยนิดหน่อย โอ้โห โดนครีอะไรเข้าไป เดี๋ยวนะ คอสเบสเราครีเหรอเนี่ย เดี๋ยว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 คอสเบสเราครีเหรอ อะไรอ่ะ คอสเบสเราครีเหรอ ชึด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 คอสเบสเราครีฮะสี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบสี่ฮะ ตอนแรกเลือดเขาจะอยู่ปริ่มๆประมาณนี้ใช่ไหม ดู <laughs> ฝ่ายตรงข้ามโดนปิดตาไปร้อยสามสิบ <laughs> ผมก็นึกว่าเกมนี้จะไม่จบนะฮะ โดนครีไปดอกนี้ ครีไปดอกนี้เราค่าความแม่นยำเราขึ้นมาสี่สิบห้าหน่วย สี่สิบห้าหน่วย จากอะไรอ่ะ จากอะไร จากค่าลักเหรอ ค่าลักลบอันนี้ปุ๊บมันจะเหลืออยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดหน่วย สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า ใช่ เรามีค่าลักมากกว่าฝ่ายตรงข้ามฮะ ค่าลักเรามากกว่า แล้วตอนแรกเราเราเป็นศูนย์อ่ะ ตอนแรกเราเป็นศูนย์นะฮะ ตอนแรกเราเป็นศูนย์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไหนดูซิเป็นศูนย์ตอนไหน ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เป็นศูนย์ ใช่ฮะ เราเป็นศูนย์อยู่นะครับ เป็นศูนย์อยู่แล้วเราไม่มีอะไรที่สร้างค่ารักได้เลย แล้วเรามาสร้างค่ารักตอนไหน นี่มีห้า มีห้า ปั๊บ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  เนี่ยเลื่อนลงมาเลยฮะ ห้า เจ็ด เนี่ยอยู่ดีเรามีค่ารักขึ้นมา เราได้ค่ารักจากอะไรอ่ะ กูเบิร์ด กูเบิร์ด อ๋อ Activate เกณฑ์สามสิบ Max Heal ยี่สิบ โล่ สอง Random Buff ฮะ เราได้ Random Buff มา แล้วฝ่ายตรงข้ามมี Random Buff ไหม Heal สอง เกณฑ์สอง ดูดเลือด ไม่มี เฮ้ย ฝ่ายตรงข้ามไม่มี กูเบิร์ดของ Ranger ไม่มี Random Buff ฮะ Heal สามสิบ หน่วยสร้าง ยี่สิบ โล่ สอง ดูดเลือด ไอ้สอง แวมไพร์ สอง Empower สร้าง สาม ปิดตาแล้วให้ สี่ damage ของ weapon นะฮะ แต่กูเบิร์ดของเรามีครับ มี Random Buff ให้ฮะ สอง Random Buff โอ้โห นี่คือความต่างของระหว่างกูเบิร์ดของ ของ Berserker ฮะ ของเรามีสองไง นี่คือสอง Random Buff ที่แบบช่วยเหลือ ช่วยเหลือเราฮะ จากที่แบบว่าตีไม่โดนเลยเนี่ย ไอ้คูลินซี่ฮะ เป็นศูนย์นะครับ จนตอนสุดท้ายเนี่ย ค่าความแม่นยำของเราขึ้นไปอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวนี้ ห้าสิบ ด้วย เพราะว่าเรามีตัวนี้ฮะ ปอกคอฮะ เรามีปอกคอ เอ้ย นี่คือแบบจุด จุดได้เปรียบเล็กๆของกูเบิร์ดลุงของเราฮะ ไม่งั้นเกมนี้ไม่จบนะฮะ นี่เกมนี้ไม่จบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดู ดูอีกรอบนึงเลยแล้วกันนะ เอา เปิด เปิดได้ไหม อ่า นี่ ปึ๊บ นี่ replay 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 แต่ผมปิดหน้าจอตรงนั้นไม่ได้ เนี่ยไหมเรามีสามร้อยกว่านะเกาะ สามร้อยกว่าเกาะฮะแต่ทีนี้ค่าความแม่นยำของเราเนี่ย ไม่มีเลยนะฮะเนี่ยเป็นศูนย์แล้วเนี่ยดูค่า luck เราค่อยๆขึ้นมาฮะค่อยๆขึ้นมาเพราะเราได้ buff มาไงได้เจ็ดได้แปดฮะตอนนี้เราเพิ่งแบบ แปดเก้าตอนนี้คือแบบ ต่างคนต่างตีไม่ได้แล้วอยู่ดีๆเราก็ได้ buff ขึ้นมาฮะสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบฮะยี่สิบเนี่ยเราดูค่าปิดตาฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ดูค่า luck ของเรานะฮะ มันเริ่มแบบเนี่ยมันเริ่มตีตื้นขึ้นมาฮะเราเริ่มมี luck ฮะเราเริ่มมี luck เนี่ยพอ luck แล้วแบบพอปุ๊บเราเราคลีแล้วจบเลยฮะโอ้โห โกงไหมเนี่ย <laughs> กลายเป็นว่ากูเบิร์ดของ ของ Berserker ฮะดีกว่ากูเบิร์ดของ Ranger นิดนึงนิดนึงแต่กูเบิร์ดของ Ranger นี่เขาแรงจริงนะดู Empower เขาสิเจ็ดสิบเอ็ดหน่วยเนี่ยแรงมากฮะ <laughs> แรงแรงจริงแต่เรานี่ได้แวมไพร์ด้วยนะ ได้แวมไพร์มาเยอะเลยของเขาก็มี นี่คือความต่างฮะตัวนี้ได้สอง Empower สองส่วนของ Berserker เนี่ยได้สอง Random Buff ฮะความต่างอะเนาะโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ